สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยครับผม ไม่แล้วครับ
มาแก้ตัว
ว่ายังไงมาทำอะไรต่อครับ
มาแก้ตัววันนั้นมันไม่เป็นมันไหม้ วันนี้ก็เลยมาทำใหม่
ร้อนแล้วนะจ๊ะ มันกำลังจะร้อนแล้วนะครับ
วันนั้นมาใส่เยอะไปมันแน่นกระทะมันคั่วไม่ได้ และอีกอย่างก็ใส่ไฟนานเกิน
ทำไมไวๆ มาเด้อครับ มาดูเด้อ อ้าว เจ้าไม่เคยเห็นคนรอป่ะ
ไม่ต้องให้มันไหม้แบบนั้นหรอกแค่คั่วเอา คั่วความร้อนเอา คนบ่อยๆ จะได้เสมอ ถ้าไม่คนน่ะมันจะไหม้ข้างหนึ่งข้างหนึ่งไม่สุก
คุณไปพูดอยู่ตรงนั้นได้ไหม
ได้ยิน
มาแล้วนะจ๊ะ เป็นแล้วนะครับ ไม่คุยกับอีกทีตายแล้ว ตายแล้ว
ใครทำล่ะจ๊ะ
อ้าว
เบิ่งเด้อค่ะ FC วันนี้มาแก้ตัวค่ะ ไม่แก้ตัวเด้อมื้อนั้นมันใหม่เบิดมันบ่เป็นค่ะ มันบ่เป็นก็เลยมาเฮ็ดใหม่ พี่เคยเขาบอกว่าต้องเอาไปตากก่อน ค่อยมาคั่ว มานี่ตากแล้วเรามา แก้ตัวมันจะเป็นอยู่บ่มื้อนี้ ถ้าเจ้าเฮ็ดบ่เป็นเจ้าก็บ่มีสินค้าขายเด้อ
คั่วแล้วก็เกี่ยวมาล้อมไปที่ก่อน ตัวอีก
มาดูเด้อซีเด้อ นั่นมันกำลังจะเต้นต่อกันแล้ว คุยกับ FC หน่อยครับคุณแม่
จ้า เบิ่งเด้อจ้า
ฮะ คุณไปบังกล้องทำไม
เบิ่งเด้อมื้อนี้มันสิเป็นอยู่บ่คะ เป็นอยู่บ่มื้อนี้ อันนี้เป็นรอบล้างตาค่ะ <laughs> เมื่อนั้นเห็ดเป็นเห็ดแล้วมันใหม่ มันใส่แน่นไปมันคั่วไม่ได้ ใส่แน่นกระทะเกิน แล้วก็ไฟก็นานเกิน ขลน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 
นานเสียง ได้ยินเสียงไหมครับซีครับ
เอากองเชียร์อยู่ข้างๆ
คุณแม่ ไปอยู่ในกล้องนั่นแหละ ขยับมาใกล้ๆให้ FC ดู ที่ตอนไหน อยู่นั่นแหละขยับกล้องมาแค่นั้นก็พอ อย่าเดินมา มันมีตู้อยู่เบอร์2เบอร์3เบอร์4
เริ่มใหม่แล้วค่ะ FC สี่คะ เริ่มไหม้เข้าไปในกระทะแล้วค่ะ เบิ่งหนูมือนี้สิเป็นบ่ <coughs> สิเป็นพอประมาณบ่จ้า แม่บัวก็บ่จักแนวเว้าเนาะเพราะว่าบ่เคยเฮ็ด แล้วก็บ่เคยเห็น แต่เจ้าตัวเขาว่าเขาเคยทำ เขาว่าเอาไม้ดำปิดปีแล้วมาทุบมันจะขาว แต่แม่บัวว่าเขามันใหม่เกินใหม่ดนกะ มันต้องใหม่ข้างในไปด้วย แต่คนเคยทำเขาบอกว่ามันไม่ไหม้ ก็เลยลองดูค่ะ และวันนี้
เห็นไหมครับ FC ครับ
เทใส่พวดครั้งแรกก็เต็มกระทะล้นกระทะแม่ก็ว่าแล้ว
คุณแม่ครับ แม่แนะนำให้ FC ครับ ไม่ให้พูดอย่างอื่นคำกากาไม่มาครับผม
ก็แนะนำแล้วก็ว่าคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์
จ้าเฟยตอนนี้ครับกำลังเขาเป็นอะไรกันนี่สีอะไรพูดมาครับผม เจ้าเห็นบ่
ไฟกำลังลุกค่ะ
ก็นั่นแหละพูดคำนั้นจ้า
อีกหน่อยก็ดำปิดปีค่ะ อีกหน่อยก็ดำปิดปีค่ะไฟกำลังลุกไหม้แต่ไม่รู้ว่าเนื้อในจะดีหรือไม่ดีนะคะวันนี้ทาเบิงจ้า FC ทาเบิงจ้า อันนี้เป็นรอบแก้ตัวค่ะ เป็นรอบแก้ตัว มาเฮ็ดอีกเทื่อนึง <coughs> สิเป็นบ่จ้า FC กระทาเบิงอยู่ แต่เวลากินเข้าไปยอมรับค่ะว่ามันหอม มันอร่อยกว่าทอดค่ะ <coughs> เบิ่งเด้อไอ้จอบเราเห็ดเรากำลังคลอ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  เวลาเพิ่น <laughs> คนกับข้าวเพิ่นว่าคลอคลอคลอ <laughs> แล้วคนพูดบ่ชัดเนาะ ถ้าให้ว่าภาษา อีสานบ้านเฮากับคนปากบ่ขอดจ้า ก็มีตลกปะปนไปด้วยค่ะ พอ FC ได้ยิ้ม ค่ะ คนได้แล้วอย่าทิ้งไว้นาน จะคั่วอะไรต่างๆก็แล้วแต่ค่ะต้องคนบ่อยๆมันถึงจะเสมอ ถ้าไม่คนบ่อยนะ มันจะไหม้ข้างหนึ่ง นั่นอีกแล้ว
หามหาม
คนได้แล้ว
คุณพ่อคุณแม่คุยกับ FC จ้า ในงานของฉัน
ก็เพราะงานของฉันน่ะแหละ
เนี่ยคุยกับ FC จ้าคุยกับ FC คุยกับ FC จ้า มันไม่เป็นไฟล์ก็มันไม่สุกหรอก
ก็ลองเบิงค่ะลองเบิงลองเบิงลองเบิง บ่ลองก็บ่รู้จ้า
ข้างล่างมันต้องมีไฟด้วยมันถึงจะเป็น
วิธีทำของเขานะมาไฟต้องไหม้ข้างในแล้วก็ลุกท่วมเป็นไฟ เริ่มลุกแล้วค่ะ เริ่มลุกแล้วค่ะคล้ายๆ ผักบุ้งไฟแดง ค่ะต้องมีไฟข้างใน แต่บ้านเราไม่ให้มีไฟนะคะคั่วให้แห้งแล้วก็มาทุบ ที่บ้านเราทำนะคะ ตาคนนั้นก็บอก คั่วพอให้มันไอ้นั่นแล้วก็เอามาทุบมันก็ขาว ข้างใน แต่ของเขาน่ะต้องไหม้เกรียม แกะกินสดๆก็อร่อยอยู่นะคะหวานมัน แต่ว่ามันคันค่ะ คันติดขอบปากจ้า
มามันโหดหมดแล้ว
เอามาทุบดูซิไอที่มันหกนะเขี่ยออกมาเดี๋ยวแม่จะทุบดู ว่าสุกไหม มาเขี่ยออกมา
นี่ก่อน อย่าฆ่ามาอย่าฆ่ามาอย่าฆ่ามา
เอาเขี่ยออกมาเม็ดนั้นน่ะ
ไหนอะ
นั่นไง ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้
เอาไป
ถ้าลองดูทีเดียวก็ไม่ปิดปีแล้วจะว่ายังไง นี่อีกเอามาอีก
เดี๋ยวก่อน บางกล้องอยู่นั่นแหละจ้ะ อ้าวพูดอยู่อย่าฆ่ามาได้คุณตาบอดน่ะนะ อ้าว เขาไม่ไปไหนหรอกเขาอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวโดนตาบอด ยังไม่รู้อีก น้ำมันเนี่ยมันแรง อ้าว ย่างแล้วมันเอียงก็เอียงมา
ลูกท่วมแล้วค่ะ ลูกท่วมแล้วค่ะ จ้า แต่แม่ว่ามันจะพอแล้วนะ <laughs> โอเค
ไปสิ
อะไร
ไปกล้องเลย